Temukan dia untukku, pulangkan dia padaku, tunjukkan jalan padanya, bahwa ku tetap di sini.
ฮะ จ่าย2,000เหรอ
ไม่มีใบขับขี่จ่าย8,000ครับ
กฎหมายใหม่บังคับใช้แล้วนะคะ เริ่มวันที่ 1 มิถุนายนนี้สำหรับคนที่ไม่มีใบขับขี่
ออกรถใหม่นะครับทุกท่านนะครับต้องมีใบขับขี่ทุกท่านนะครับที่เสีย 2,000 บาทและก็เสีย 6,000 บาท นั่นก็คือจ่ายค่า Excess ขั้นตอนแรกนะครับวันที่ 1 มิถุนายน 2568 นี้นะครับสำหรับผู้ที่จะออกรถคันใหม่นะครับทุกท่านนะครับต้องมีใบขับขี่ด้วยความปรารถนาดีจาก IOE กรุงเทพประกันภัยและโตโยต้าบึงกาฬ